เฮ้ยพวกเราดูดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย ได้นั่นเป็นฮีโร่ที่หายไปจาก ROV ดิ เฮ้ยดูพวกเราสิพวกเรามี skin หมด มีแค่มันคนเดียวไม่มี skin อย่าพูดทำร้าย skin สิ เราคือวิวิโรธเราไม่มี skin ก็ไม่ได้เป็นไร เราไม่ได้ง้อ skin ซะหน่อย เอ๊ะแต่โรเรียวก็ว่าไม่มี skin มันก็ใช้ไม่ได้นะ เออลุงก็ว่างั้นแหละ skin ของลุงเป็น skin ธีมแบบหน้าร้อนเลยบัตเตอร์ฟลายก็สวยไหมล่ะ เย้ยแม้แต่เอเลนดอร์เองก็ยังสวยเลยครับดูสิครับ สวยตรงไหนวะ ไอ้พวกที่ว่ามี skin แล้วทำเป็นโชว์เก่ง เดี๋ยวจะ เก็บให้หมดเลย โอ้ยอย่าโกรธกันเลยลุงก็พูดอย่างนั้นแหละลุงก็ว่าอย่าโกรธเลยนะวิโรจน์ ไม่ได้ ดูสินาคอสก็ไม่ได้มี skin เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนาคอสยังไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมอิรินอิรินก็ไม่ได้พูดนะ ก็ไม่มี skin ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
เอ อใครที่บอกว่า ไม่มี skin ก็มีแต่ฝ่ายเราเนี่ยแหละ ที่พูดว่าเราไม่มี skin
ศัตรูไปด้วยกัน
เราคือวิโรจน์เก้าไก่วิโรจน์เก้าไก่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็โดน หรอกโดนอะไรเออมึงอย่าร้องนะ
Who am I? Does that matter?
โอเคไม่ร้องก็ได้ วิโรจน์รอตรงนี้แหละ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
วิโรจน์จะ จะอะไร จะทุบพื้น
Finish all with one axe!
ทุบ ทุบทุบทุบด้วยขวานนี่ แล้วมาทำอะไรตรงนี้ล่ะวิโรจน์ วิโรจน์ขา เอ้ยจะทุบเข้าให้นี่ทุบเข้าให้ทีนึง แช่แข็งไปเลยสิครับเปิดบ่อเอลสุลากหัวคมๆเลยเห็นไหม อ๋อ
You are indeed crazy.
วิโรจน์จะเดินไปไหนดี เฮ้ยมาดูที่ตัวมันไม่มี skin อ่ะโอ้โหติดโอ้โห นี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คนภาคนี่มันจะไม่รู้จักเล่นวิโรจน์อะไรหรือไงฮะ ไม่เคยศึกษาตัว skin วิโรจน์เลยหรือไงไอ้พูดผิดวิโรจน์ไม่มี skin ขอโทษ
ถอย
ไม่เคยศึกษา skill ของวิโรจน์เลยหรือไงไม่แล้วจู่ๆมึงก็อยากเล่นคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ นี่ผลักเข้าไปเลยนี่นี่นี่น้องเนยไหลน้องเนยคนเหนือเจ้าน้องเนยจะไหลฮื้อนี่เจ้านี่ไปเลยนี่นาคอตายทุบเข้าให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไหลอีกนี่ดันมานี่ดันออกไปทำไมคะ
โจมตี อิชา
น้องเนยก็เลยเออพูดมากจังว่าวิโรจน์ ใช่วิโรจน์พูดมากตายไปซะ น้องเนยจะไหลแล้วนะคะ น้องเนยไหลให้เลยได้นะคะนี่แน่ เอาละเราเกิดพอดี เราจะไปจัดการเดี๋ยวนี้
Boring.
จัดการใครวะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จัดการอีลินไง อีลินเกี่ยวอะไรด้วยคะ ไม่สนอะ วิโรจน์โมโหแล้ว
โจมตี Abyssal Dragon
วิโรจน์โมโหมันต้องพูดอย่างนั้นด้วยเหรอเสียงวิโรจน์เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
Let's go!
อ่าแช่แข็งไปสิคะรู้จักหรือเปล่าไอศครีมอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูดูดูเออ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 อย่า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 นะ
Across the world.
ดูดูดู
An
ไอติมไอติมรอก่อนไอติม
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่รอหรอกกลับบ้านละ
An ally has been defeated.
นี่แน่อีลินเหรออีลินเมื่อกี้ทำอะไรไว้ ทุบเข้าให้นี่ทุบเลยทุบทุบเอลสุลากหัวคมคมนี่สวยมากเอลสุ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลากหัวคม
An enemy has been defeated.
คมอ้า อะไรนะ เป็นยังไงรู้จักเอลสุของเราหรือยัง ไม่จริงใช่ไหม เอลสุลากหัวคมจังเลยอะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็แค่ลากหัวคมคม ยิงป้องแล้วก็ headshot ป้องแล้วก็ headshot โอ้โหลากคมงั้นเคยเล่นเกม พับจี หรือ Free Fire มาหรือเปล่า
ถอย
แน่นอนอยู่แล้วเออ แต่ว่านี่มันเกม MOBA นี่นะ นี่ดันเข้าให้เลยเอลสุยิงมันนี่ไงเป็นไงล่ะปืน
Ultimate.
sniper ก็
An enemy has been defeated.
รุนแรงเหมือนกันนี่ นี่แน่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้เจ้าตุ้มเตี้ยมมันไล่โลเลียวอยู่ไง โลเลียวขอถอยก่อน
I walk across the world.
ไม่ได้ว่าอะไรโลเลียวยังไม่มีใครว่าอะไรให้เลย ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรให้เธอเลยโลเลียว เอ้ยเมื่อกี้ใครบังอาจบอกว่า วิโรจน์ไม่มี skin นะ ไม่ได้พูดเลยค่ะ
Let's go!
มีแต่ฝ่ายของวิโรจน์เองแหละที่พูด หุบปากไป ไอติม
You got the look,
เจ๋งแจ๋ว
ไม่ได้มา ขายไอติมค่ะ
but you're weak.
จะมาฆ่าวิโรจน์ค่ะเขามาเด้
Yeah!
จ้าคุณผู้ชมดูตรงกลางและตอนนี้เปิดประเด็นด้วยการเจออีลีนตัวชะกา เฮ้ยมันน่าฟัดขวานซัดหน้าให้เข้าทีมันจะได้ตายไปซะอีลีนเนี่ยน่ารำคาญมัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลากหัวของผมเอ้ยเมื่อกี้ไม่โดนอย่าถือว่าอะไรนะ เออไม่น่ารอดละกู
You have been defeated.
ตายซะ
Your team has destroyed a
กระโดดเอวสุซะ
ขอโทษด้วย
tower.
เอ้ยขอลากหัวคมๆหน่อย โอ้โหยิงธรรมดาก็เป็นนี่เอลสุ แน่นอนยิงเป็นอยู่แล้วนี่นาคอสฟิลเฟลชิปชับเนลคอฟ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ฟิลเฟลชิปชับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยฟิลเฟลแต่จะเข้ากับฮัมป้อมก็ไม่ได้ โป้ง headshot
An ally has been defeated.
เออ ลุงลุงเก็บได้ไงลุง
Boring.
เออลุงเจอลุงน่ะ มันมีสองตัวลุงอยู่ตัวเดียวลุงก็ต้องสู้มันได้สิลุง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
สู้ได้ยังไงอ่ะสองต่อหนึ่งเลยนะ
Onslaught.
โอ้เอลสุสุดยอดลากหัวคมๆเลยเห็นไหม
Finish one act!
เห็นเห็น แล้วทำไมต้องพากอย่างนั้นด้วยวะเสียงเอลสุปกติมันต้องลากหัวคมๆไม่ใช่เหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ultimate
เออเมื่อกี้เอลสุสุภาพไปหน่อย
ยังไม่พร้อม
แต่ว่ามูลาด เรารอเจ้าอยู่นะมูลาดเฮ้ยพลาดพลาดพลาด ไอศตีมเหรอ นี่พลังโรเลียวเป็นไงรุนแรงกว่าไหมแช่ไม่ได้เลย นี่เฟอร์บีจัดการมัน
โจมตี
เฟอร์บอเฟอร์บี
มูราด
อีเอ๊ร่างเงาใครอยู่ตรงนี้ฟะเฮ้ยหายไปละ เอ๊ะฮ่าอยากโดนละนี่ทุบเขาให้เลย เอลสุตีป้อมแตกนะเห็นไหม เห็นสิเห็นเห็นใครใครเขาก็เห็นกันทั้งนั้นแหละ เอาละเฮ้ย
With one axe!
วิโรจน์ไปไหนวิโรจน์ทิ้งกันทำไมวิโรจน์เคลียร์คลิปเยอะ
I walk across the world.
รอดกลับมาก่อนรอด เออช่างมันก่อนเราได้เปรียบอยู่ ช่างมันอะไรเราแช่แข็งไปเลยค่ะแต่แช่ไม่โดนโลกเรานะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โลกเก่งจะตาย เออมาเถอะหน้าโลกมาช่วยกันตีป้อมก่อน ได้โลกจัดให้ วิโรจน์ไม่เคยขาด วิโรจน์ทำตามคำสั่งทุกคำสวยสวยๆไปช่วยป่าหน่อย ช่วยป่วนป่าหน่อยค่ะโอ้ไม่ต้องแล้วนี่โลเลี้ยวก็ได้
เจ๋งแจ๋ว
แน่นอนค่ะ เปิดอันติขนาดนี้นาคอสจะไล่ได้ยังไงล่ะคะ เออนาคอสกลายเป็นขี้ไปเลย เฮ้ยมูลาดเฮ้ยแช่แข็งเฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนแช่แล้วกู ดีนะมันแช่ไม่โดน ชีวิตเกือบหาไม่เลยเนี่ย
โจมตี
นี่เนี่ยเปิดวงเลยนี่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 เนี่ยตายตายนี่ตายอีกนี่นี่นี่ นี่แน่นี่นี่ลากหัวครบครบโอ้ไม่โดน เอ๊ะทำไมหลังๆไม่เอลสุยิงไม่โดน เอ้ยก็มีกระพลาดกัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
บ้างไม่มีใครยิงโดนตลอดหรอก แต่รอบนี้ต้องไม่พลาด เฮ้ยเฮ้ยอีลินใจเย็นอีลินอีลินใจเย็นลินลินใจเย็นคุยกันได้ลินเราคุยกันได้ ลินไม่คุยค่ะ ลินไม่คุยกับคนที่ทำร้ายเพื่อนลิน
You're weak.
งั้นเหรอเดี๋ยวก็รับชะตากรรมไปแล้วกันลินมูลาดมูลาดอยู่ไหน มองหามูลาดก่อน เฮ้ วิโรธเก้าไก่วิโรธตัตตาวิโรธตัตตาวิโรธตัตตาวิโรลินวิโรลิน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
วิโรลิน แต่ว่าอะไรวะ ไม่รู้อ้าวแล้วพูดมาได้ไงไม่รู้อยากพูดอะ วิโรธวิน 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 double kill มีไหมคะ วิโรธวิ่งวิโรธวิโรธวิ่งวิโรธยาสู้วิโรธ ไม่ฟังเลยอะ
ultimate ยังกำลังขอโทษด้วย
เออ คนภาค
นาค super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เล่นเองภาคเอง แล้วทำไมไม่ถอย เออ อยากเล่นแบบนั้นอะทำไมอยากโชว์เทพอะ และโชว์เทพเป็นช็อตที่ไม่ควรโชว์ด้วยนะ เอามูลาทำอะไรอะ ลากหัวคมๆหน่อยสิเอลสุมันอยู่ไกล โอ้ยความชิบหายมาเยือนอีกแล้วเนี่ยวิโรจน์ตายสามแล้วพวกเรา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
When will this mess end?
ฝากดูแลป้อมด้วย
เออวิโรจน์ขอโทษวิโรจน์วิ่งดีวิโรจน์วิ่งดีวิโรจน์วิ่งเลยวิโรจน์วิ่งดีวิโรจน์วิ่งเลย
Boring.
Shut down!
วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปให้สุดขอบฟ้า ไล่ศัตรูตัวนั้น ไล่ศัตรูตัวนั้นใครวะ ก็ไอติมอะอยากกินไอติมไอติมอย่าเพิ่งไปไอติมรอก่อนไม่ทันละไอติมไปละ นี่แน่นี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 ่เฮ้ยวิโรจน์ขอโทษวิโรจน์รีบกลับดี
โจมตี Dark Slayer
An ally has been defeated.
กว่า เฮ้ยหนักใจวิโรจน์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โรจน์มาแล้วโรจน์มาแล้วโรจน์อ่ะ
An ally has been defeated.
โรจน์ตายโอ้โห
Enemy
ใจเย็นๆ เราชนะได้
ตาย
kill.
นะ
An enemy has been defeated.
โรจน์ทำไมตายอย่างนั้นวะโรจน์
skill ultimate ฝากดูแลป้อมด้วย
เออ โรจน์ไม่รู้ว่าโรจน์ต้องทำยังไงโรจน์เข้าไปรับตีน damage ทุก damage โอ้โหโรจน์เก่งเลยค่ะ พี่โรจน์เก่งมากพี่โรจน์รับ damage ทุกคนเลยพี่โรจน์เก่งเก่ง
Down. Double kill.
นี่โรเรียกจะลำตึงๆเพื่อเป็นการแก้แค้นค่ะ แต่ยังไม่ทันไร เออโรเลี้ยวหายไปแล้ว ลากหัวคมๆไม่โดนโอ้ยเอลสุ
When will this mess end?
เอาแม่นๆเอลสุยังไงต้องได้
Boring.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ยิงไม่เคยพลาดเป้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ขอเล งก่อน เลงอยู่นั่นแหละมันแต่เลงเดี๋ยวก็ไม่ได้กินหรอก ได้สิมันต้องได้นาคอส ไหวเปล่าไม่ไหวอะ
โจมตี Dark Slayer
โลดขอตีป้อมก่อน โลดโลดโลดไม่ใช่ตีป้อมโลดกำลังตีแมงจักกะเลอเกี้ยงหรือแมงกิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ ไอ้พูดมากฟาดหางไปทีนึง นี่นี่เอาขี้ปากกินซะ อ่า ย่า เออ มันหายไปแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก็มันตายไปสิรถอ๋อ
An ally has been defeated.
รถขอโทษ มาเลยค่ะรถมาเลยค่ะพี่วิโรจน์ นี่ดันเขาให้ทุบเขาพื้นทุบพื้นเขาให้ทุบอีก อีกทีนึงนาคอสตายสมน้ำหน้า
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่
นาคอสมูลาละนี่ดันเขาให้ ทุบอีกทุบเข้าไป นี่โลดจะเกิดแล้วโลดจะเกิดทุกคน
An enemy has been defeated.
ทนไปก่อนนี่
Your team has destroyed a tower.
โลเกิดแล้วนี่ นี่นี่นี่น้องเนยจะไหลนะเจ้าน้องเนยไหลเข้าเจ้า
ใจเย็นๆเราชนะได้นะใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไหลได้ไงน้องเนย ฝั่งศัตรูดูสิเขามีอะไร นี่นี่นี่โล่จะทุบโล่ทุบโล่ทุบโล่ไหลออกมาโอ้ยปิ้วปิ้วปิ้วนี่นี่แน่นี่แน่
ถอย
อยากรู้เหรอโลด โลดต้องทำยังไง อีลินฝากไว้ก่อนนะอีลินเดี๋ยวเดี๋ยวรอของก่อน แต่ว่าโลด โลดมีของอยู่สี่ชิ้นแล้วนะโลด อ้าวโลกฆ่าได้ตัวเดียวเหรอ โอ้ยโลดทำอะไรไม่ได้เลย
โจมตี Abyssal Dragon
เอ๊ะ แล้วต้องทำยังไงเนี่ย เออโลดก็จะไปตีมังกร
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โลกมันเหนื่อยและท้อทั้งหัวใจ โลกก็อยากจะสู้เพื่อคนอื่นบ้าง โลกก็แค่อยากเป็นแท้งตัวหนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยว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 ก่อนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โลเห็นอะไรแปลกๆนิกิตุตุเห็นนาคอสกำลังตุ๋ยป้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซิกแซก <laughs> ซิกแซกในป้อมแล้ว ตุ๋ยป้อมไปทีนึงเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนาคอส เฮ้โลดนายไม่ได้กินเราหรอก
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ป้อมป้อมล่างห้ามห้ามห้าม
ฝากดูแลป้อมด้วย
ห้ามได้ครับเฮ้ยติดคือโอ้โหชิบหายละ งานซวยโลดละ เอ้ยโลด flicker เอาโลดยอดโอ้โห เกือบชิบหายเลย นี่แน่ Onslaught shutdown ไอ้ตัวเวนนี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี
อีเฟเบอร์เฟอร์บีนี่น่ารำคาญชะมัด น้องเนยเจ้ามาช่วยกันได้ก่อนเจ้า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
น้องเนยกำลังลงไปเจ้า โอ้ยโลดโลดวิ่งวิ่งโลดวิ่งชาร์จพลังมาโลดกระโดดว้าวโลดต่อยโลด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 จะต่อย อ้าโอ้โหมาขนาดนี้ก็ฆ่าโลดก็ได้นะโลดทุบเข้าให้โลดกระโดดทุบทุบทุบอ่าโลดมีเกิดใหม่นี่ตายซะน้องเนยไหลแล้วเจ้าน้องเนยไหลขึ้นแล้วเจ้า ขอบคุณมากน้องเนย โล
You are indeed crazy.
โลดจะเอาแล้ว โลดจะเข้า พี่โลดมาแล้วค่ะ ไอ้โลดมาโวยเจ้า เอาเมื่อกี้มีเสียงพี่โลดมาเร็วๆแล้วค่ะตอนนี้กลายเป็นไอ้โลดมาโวยแล้วเจ้า เอาเออ โลดขอโทษโลดตายห่าไปแล้ว นี่เนี่ยน้ำแข็งไปกินซะสมน้ำหน้า ฝากไว้ก่อนเถอะเตียวเซียนน้ำแข็งดีๆไอติม เดี๋ยวโลดจะตามไอติม โลดจะแค้นไอติมมูลาดเฟี้ยวฟอสชับชับออละเอ เอ๊ะ ใครสอนให้ร้องอย่างนั้นน่ะ มูลาดเขาต้องมูลาดออละเอ เออเออกำลังว่าอะไร
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เออโลดมึงพิมพ์ว่าอะไรนะยิงธรรมดาก็ได้นะครับอ้าว เปิดอย่างนี้ก็เป็นประเด็นกับไฟเราเองนะสิเอลสุถูกไหม
Dark Slayer ยัง
เอ อจะว่าไปเอลสุก็ว่าไปเถอะ
รวมตัว
เอลสุก็ยิงหัวคมๆเหมือนเดิมทุกที ยิงแล้วก็ได้
Dark Slayer
เป็นไงล่ะฮะโลดเห็นหรือยัง
ฟ้าเรายังไม่เกิด
เออโลดเห็นแล้ว
นาครอ
นี่ยิงธรรมดายิงธรรมดาให้ดูนี่เป็นไงฮะเออโลดขอโทษ โลดขอโทษโลดมองผิดพลาดไป
Dark Slayer ยังไม่เกิด
บอกให้ยิงธรรมดาก็ยิงธรรมดาได้เหมือนกันนี่ เป็นยังไงล่ะ จ้าโอ้โห ว้าวยับเลยโล เออโลดขอโทษโลดทำ ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ชับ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 อืมมูลาดอ้อละเอน่ารำคาญเหลือเกิน เป็นตัวที่ตอดดีตัวหนึ่งเลยนะ
ยังไม่เกิด
แต่น่ารำคาญชะมัด แต่เกมนี้คงต้องจบ ในไม่ช้าก็เร็วๆนี้แหละ คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้ เอาล่ะครับไอติมตายแล้วพอเราลุม ไอติมมันหนีไปไหน จะรอดได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฟอร์เฟอร์บอลใจเย็นเฟอร์บอลเฮ้ยคุยกันได้คุยกันก่อน ใจเย็นคุยกันก่อนเฮ้ยฟิกโยกมาทีนึงให้ชาบชัดทุบเข้าไปลากนาคอสมาดิเออนาคอสมา อ้าวน้องเนยฆ่าดาร์กได้แล้ว น้องเนยทำดีมากเลย นี่เป็นคำชมนะครับ ที่ผมรอบนี้คือเล่นแบบดีสุดๆทีมนู้นเขาก็เล่นดีแต่ด้วยความรู้สึก ที่ว่า โล่นั้น จะไม่ยอมให้เกมต้องแพ้เด็ดขาด โล่จะต้องทำอะไรสักอย่าง โล่มาแล้วโล่จะเป็นพระเอกเอง นี่ทุบก็ให้นี่ โล่มาแล้ว โล่มาแล้วโล่มาแล้วโล่มาช่วยแล้วโล่ทุบก็ให้ทุบก็ให้ทุบเข้าทุบเข้าไปอ่ะตายซะอีอีอีเด็กเปรตเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่สุภาพเฮ้ย คุณผู้ชมอย่าอย่าถือสาอะไรเลยนะครับ แต่ก็พูดไปแล้วเล่นน่ะตายซะนี่ เฮ้ยไอติมรอก่อนนี่แช่แข็งไปเลยไอติมไม่เคยรอใคร ปอมแตกแล้วนะนาคอส นาคอสเฮ้าจัดเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ติดคือ เคยเล่นเปลี่ยนไหมวะ เออขอโทษด้วยฉากเมื่อกี้เป็นฉากผิดพลาดแต่รอบนี้มันจะไม่มีความผิดพลาดไม่ตายซะนี่ไอติมจะหนีไปไหน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ จบละงานนี้ขอจบขอดาวดีนะขอดาวนี้โอเค ก็ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่มารับชม ทั้งเก่าและใหม่นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้กด Subscribe นะครับช่วยกดให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆ ก็แบบว่าจะ ช่วงนี้ YouTube มันจะ ไม่ค่อยแจ้งเตือนเนาะ ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็น เพื่อผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็รับชมด้วยความสนุกสนานนะครับสวัสดีครับ